อย่าวิ่งเข้ามาแบบนี้เรียบร้อย โอเคเก็บไปหนึ่ง
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ตายไปหนึ่ง
Eliminate the bounty target.
ขอแตกละขอแตกละหนึ่งขอแตกละสอง
Target is down.
โอเค ดาวไปหนึ่ง สวัสดีครับอยู่กับเกม Call of Duty Warzone สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน C ห้าสิบแปด นะครับผม เป็นปืน Assault จากภาค Black Ops Cold War นะครับผม นั่นก็คือกระบอกนี้เลยที่ผมถืออยู่นะ นี่ พ่อหนุ่มคาวบอยถืออยู่นะ ตอนนี้ปืนเวล สิบเอ็ด นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเวลปืนกันก่อนเลยครับผม ไป จ้าใครยิง เห็นนะ ฮึฮึ แตกดิวะ เฮ้ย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  จ้าไอ้ระเบิดใคร โดนดิวะเอออุ้ยอุ้ย ไม่แตก ว้ายสไน
Enemy soldier nearby.
เฮ้ยไปเออ
Target's been lost.
โอ้โห เยอะไป หลังจากที่ไปอัพเลเวลปืนมาสักระยะนะครับ ผมก็ปลดของแต่งในส่วนที่ผมอยากได้มาละ ก็คือ Muzzle ตัวนี้เลยตัวที่สามนะครับ แล้วก็ Barrel ตัวที่สี่นะครับผม โอเค ส่วน scope ผมใส่คูณสามไปนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม ส่วน Under Barrel ผมใส่เป็นตัวแรกเลยนะครับผม magazine ผมใส่ไปสี่สิบนัดนะครับ หรือจะตัวนี้ดีวะ อืม ใส่ไปเลยครับห้าสิบห้านัด <laughs> โอเค ของแต่งครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม ส่วนปืนรองผมใช้เป็นปืนพกตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปืนพกคู่นะครับผม perk ก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลุย Rebirth นะครับผม
I'm in their shadow.
Enemy soldier nearby.
คือเลย ครับ
Positive I D on the bounty target. Make this quick.
เฮ้ยจะชักทำไม
Execute all targets in the A O.
โอ้โหโดนโดนโดน โอเคเดี๋ยวยังไงถ้าช่วงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวผม ตัดเข้าไปตอนเก็บโหลดเอาเลยแล้วกันนะ ถ้ามันมีก็ไปตัด โอเค มาแล้วลูกจ๋า
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โห อาร์ พี จี มันถือ อาร์ พี จี อยู่ครับ ขอบคุณครับเพื่อน เอา
Eliminate the bounty target.
ขอแตกแล้วขอแตกแล้วหนึ่งขอแตกแล้วสอง
Bounty target is down. Mark.
โอเค ดาวไปหนึ่ง
They appear unfriendly.
ตัวหนึ่งอืมไม่โดน
You've got a loadout drop inbound.
ไปแล้ว เอ้า คงไม่น่าจะไปเก็บปืนเก่าได้ละเก็บรถเอาใหม่ไปเลยแล้วกัน
Objective is to eliminate the bounty target.
สี่ห้าแปดโอเค อะไรดีวะ
Bounty target is down. Marvelous.
เพื่อนเลยโดนเราโดนอะไรตาย โอ้โห
If they kill you, it's over.
เดี๋ยวนะเหลือกูคนเดียว
Get it done. Enemy soldier nearby.
I'm getting hit.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ตายไปหนึ่ง อุจาอุจาอุจาหลบก่อนหลบก่อน อืม เอาระเบิดยัดไปฮะ ก่อแตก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  ข้างบนโอ้โหกระสุนก็ไม่มี ดาว กระสุนหมดแล้ว ต้องวัดดวง โอ้โหข้างหลังเพื่อน เออ เฮ้ย โอ้ยใครยิงมา โอ้โห เกาะไม่มี เก็บมีดเลย ได้กระสุนมาเพิ่มอยู่โอเค
Gas is inbound.
หุ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องลงแล้วว่ะเพื่อน
Better start running to make it to that safe zone.
อ๋อไม่มีอะไร save แล้ว ซื้อเกาะดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อเพื่อนวะหรือตังค์ ลืมดูตังค์ตัวเองด้วย ว่าตังค์พอเปล่า ดาวโอ้ย อะไรวะ
Five remain. You could have lasted longer.
โอ้ โห แตกสองพร้อมกันเลยครับเมื่อกี้
Stronger this time.
อีกสักรอบครับ
Move it. Enemy hunters lost your track. You're safe.
น็อกอยู่วะ ไหนไม่น็อกได้ไงวะ
If they kill you, it's over. Get it done.
โอ้โห โอ้โห มา พร้อมแล้ว เฮ้ย มานี่ เวน
There's our rally point. You're okay, mate.
ยิงจากข้างล่างเฮ้ย ดาวดิ โอ้โห เกาะแตกแล้วเมื่อกี้ โอเคดาว
I've got me sighted.
ดาวไปหนึ่งฮะ เดี๋ยวน่าจะชุบกันอีกอะ
You got gas inbound. Safe zone relocated.
เกาะจะพอบอกว่า
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
โอ้โห แม่นไปปะลูกเพ่
I'm with you. Let's go.
โอเคเพื่อน
Enemy U A V active.
โอเคอยู่ยากแล้วเหรอ เกาะก็มีอันเดียวชิบหายแล้วไหมล่ะ
Enemy U A V active.
ใช้ไปแล้ว ก็ซื้อเกราะ
Recon's on the way.
U A V beginning flyover.
อยู่ข้างล่าง พวกเนี้ย อนุญาตแล้วกันนะฮะ เอดีจี
Bounty target has been marked. End them.
Tear gas out. Frag out.
เฮ้ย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  What the fuck โอ้โห หล่นไปหมดฮะตอนนี้
Only a few others stood between
ยกตีที่สาม
and victory.
โอ้โห หลังเต็ม ชักทำไม โอ้โหไม่ใช่หำ เนี่ยผมไม่เข้าใจเก็บปืนแวนการ์ดมาแล้วมันจะ
Loadout drop on the way.
ตัวที่โดดลงมาเป็นตัวผู้ชายนี่หว่า
Good effect on target.
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง
An enemy team is hunting you. Don't become prey.
โอเค เฮ้ย
Enemy U A V active.
ตกใจ อุ๊ย
Contract failed. Your time ran out. twenty-five remaining.
เฮ้ย ทางโน้นมีโหลดเอาลงอ่ะ
Enemy sighted.
ก่อแตกครับ เฮ้ย What the fuck
Under fire.
อย่าวิ่งเข้ามาแบบนี้ ทางโน้นมี
Targeting an enemy.
Loadout drop headed.
โอเค เพื่อนยิงน็อกวาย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 
I got contacts.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Enemy soldier nearby.
มีมีใครปะวะ จะไปซื้อ ยู เอ วี
Vendor there.
เอาเกินไป เดี๋ยวนะ ก็โดนอินเมสซิ่ง เมื่อกี้มันเกินไปเมื่อกี้ ผมยิงมันเกาะแตกก่อนด้วยนะเมื่อกี้
Enemy U A V active.
แต่มัน เดี๋ยว ว่า ว้ายโดนสปอต เฮ้ย
Enemy hunters lost your trail. You're safe.
เดี๋ยวมาลง โอเคเก็บไปหนึ่ง โอ้โห
Enemy cluster strike.
โอ้โหโอ้โห
Watch your heads.
Molotov out.
Target is hot.
อย่าไปอยู่ใกล้หน้าต่าง แอร์ไตเลย เสียง
Enemy dropping into the A O. Got movement.
ใครมันจะลงกล้าลงไปดูวะ
Gas is right on your tail.
Frag out!
อืม เกาะแตกโอเคเพื่อนจัดการได้ละ วู้ ตานี้มันตีคุณภาพจริงๆอะ เฮ้ย เราต้องไปแล้วกับเพื่อน วันนี้ โอ้โห ข้างหลังก็มีโอ้โห โอ้โห โอ้โห เข้าผิดหลังแล้วฮะเรา เอา โอเคเหลือเราคนหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยอือจบกันตีคุณภาพ
Less than twenty-five remain.